ครับผมกินข้าวแล้วหิวข้าวจัง คุณไนท์ครับ เฮ้ยโอ้โห แต่ถ้าสองช็อตเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะเฮียคือต้องดวงนะถ้า skill นั้นจริงๆอ่ะคือมันต้องดวงนะ <laughs> คือ30 วิอ่ะแค่สองช็อตเลย นั่นไงมีไม้เม็ดหนึ่งเห็นเป้าลูกพี่เห็นผมเป้า มาครับเดี๋ยวมาจับกันจับที่100 บาทก่อนเลยรางวัลแรกนะ ไปครับ มีทั้งหมด109รายชื่อนะอันนี้ผมไม่อ่านนะขี้เกียจ ไปครับผม ไป เรื่องในทางในโทรเซิร์ฟดีแต่ไม่ใช่เซิร์ฟนี้เฮ้ยขอ7 วันด้วยนะขอ7 วันด้วยชดเชยมา นี่เป็นไงคนดูเรียกร้อง เฮ้ยคุณโมชิเราพูด เป็นของ บาบายากา แห่งไนท์เทลนะครับผม ใครที่ IP อันนี้ผมเอาคือชื่อทิ้งหมดเลย IP เดียวกันเกิน2ชื่อผมโอ้โหเย้ย เฮ้ยอยากดวลเบอร์กับคุณกับคนที่ได้รางวัลด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปโพสต์ ในกลุ่มนะรายชื่อก็ไปเช็คกันเอาครับใครที่ได้100 บาทจำนวน20รางวัลแล้วก็ แบ็กสลาแล้วก็บูอีเกิลนะครับผมก็โอเควันนี้ก็ อยู่ไหนวะ ไปไหนล่ะ เฮียแล้วกู warp มานี่ด้วย warp ไม่มีเลย อยู่ไหนวะเนี่ย ผิวขาวจังเลยเชย No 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 เฮ้ย เท่ว่ะ สองช็อตเลยอะแต่ผมไม่อยาก ของ200นะคุณทอง ของใส่ของ200นะเว้ยแต่ จริงไอ้เหี้ย drop ใน stream สักใบเถอะ ผู้เล่นจะได้รู้ว่า มีปันสุข ของรางวัลก็เป็น สร้อยกาชานะครับผม1เส้นนะครับผมแล้วก็มีบูวีเกิลนะครับผมแล้วก็แบ็กสลานะครับผม แล้วก็เงินสด100 บาทจำ100 บาทคนที่5นะครับ100 บาทคนที่6 โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวกันการขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเข้ามา กดไลค์กดแชร์กันนะครับผมก็ stream ผิดพลาดหรือไม่สนุกไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ก็ฝากกรรมอะไรมาวะ ทีมงานกูยังเดินล่อนอยู่ในเมืองอยู่เลย ไม่ได้จับหรอกไป ไปฟาร์มเถอะมา100 บาทคนที่7นะครับผม ยกไป ยกอะไร สวัสดีคนดูนะครับ ของโคตรแพง น่าจะยาก <laughs> เดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวผมพาไปลง น่ากลัว ปิดไปแล้ว ไป บิงซู เฮ้ยวันนี้บิงซูมาเล่นเหรอวะ บวก7บวก7 186โอ้ยกเซตเลยวะ มีด ของ เดททอยก็ไม่ใช่กากๆนะ ที่จะโดน ตายได้ไง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าตีตากล้องเฮ้ยเฮ้ยตากล้องเฮ้ย เฮ้ยตากล้องเฮ้ยเฮ้ยตากล้องเฮ้ยเฮ้ยตากล้องเฮ้ยเฮ้ยมึงตีตากล้องไหม เอาส่งใครส่งรายชื่อมาเลยไอ้เหี้ยให้รู้มาเลยนี่เอารายชื่อมาเลยเอาใครมั่งเอา รายชื่อเลยไอ้เหี้ยเอาดิให้รู้กันมาเลยดิ รายชื่อเลย5 คน 6 คน จะหมดแล้วจะหมดแล้ว รางวัลก็ ลดลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผายคือ ไปรวมมาก่อนนี่พวกไอ้พวกเล่นที่เหวอเรียบร้อย <laughs> พอมาแล้วลูกบอก กูปามีดเดียวพอแตกไปเลย น่าจะให้ส่งกับเมืองน่าจะให้ส่งกับเมืองนะ พวกเราจะจำไว้ตลอด <laughs> เฮ้ยเขาก็ยังแจกนะเอ็นกิ้งกิ้งเขาก็ยังแจกกิจละ500 500เลยนะทุกกิจกรรมเลยนะ แล้วก็แจกนู่นนี่นั่นให้เราด้วย อาจจะไปตั้งมาใหม่นะอาจจะไปตั้งมาเล่นใหม่อีกรอบ วันนี้ไม่รู้ว่าทีมงานจะจับฉลากเลยหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมมี stream โลต่อไงที่เดี๋ยวมันดึก เดี๋ยวไอ้เหี้ยทีมงานโลด่าผมอีก stream ดึกพวกด่าอีก ไม่รู้ทีมงานจะส่งตอนไหนนะ มีเวลาแค่เที่ยงคืนนะ สวัสดีคนดูนะครับ กิน ของรางวัลกิจกรรมไลค์แชร์นะครับผม ก็ตามคันนี่ นี่ก่อน จบกิจก่อนมั้งมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเอ้ยเหลือเวลาแค่16นาทีนะครับผมก่อนจบกิจนะ เหลือแค่16นาทีว่าไงครับจะกลับมาแก้ยึดครองเอสโพบัสได้เปล่า นี่ครับผมรายชื่อของกิจกรรม เกงดรอปยากกว่านะ <laughs> เกงดรอปยากกว่า อันนะคุณวิเชษนะครับผม พามาครึ่งทางแล้วเว้ย มาครับผม100 บาทคนต่อไป เพิ่งมา โอ้ยดีนะดีนะน้องนพเขาไม่เอาปุ๋ย บอลเชลซีอ่ะ ผม100 บาทนะครับ100 บาทคนที่8ไป นี่นะครับผมรายชื่อของกิจกรรม เกงดรอปยากกว่านะ <laughs> เกงดรอปยากกว่า เฮ้ยมันต้องสู้ว่ะไอ้เหี้ยคุณสุปกรณ์ มันต้องสู้ว่ะงั้นเดี๋ยวผมเอา ของปุ๋ยเลิฟลี่ออกนะครับผมมันต้องสู้ สวัสดีคนดูนะครับผมใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับ Calypso Channel กับซิลเรโทรนะครับผมกับการจับรางวัลของกิจกรรม Like and Share นะครับผมแห่งซิลเรโทรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทืบเลยทืบเลยเบอร์ตัวนี้เฮ้ยสวัสดีครับคุณสวัสดิ์ วันนี้มีจับกิจกรรม Like Share คุณสวัสดิ์ได้ Like Share สวัสดีคนดูนะครับ ชั่วชั่ว ของกิจกรรมเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานซืนอ่ะ เนี่ยวันที่25แล้วก็26อ่ะ เขาเขียนว่าสุ่มแจกแต่เขาไม่ได้พิมพ์ว่า ได้จากการต้องฆ่า วันนี้รายชื่อมี38คนนะครับผม แต่พรุ่งนี้เขาจะจับ รางวัลและแชร์พรุ่งนี้ โอ้ไอ้เหี้ย เราก็ไม่จบเว้ยใครมาวะเนี่ยเฮ้ยวิกกี้โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็ใจเกินไอ้ที่กูยอมรับเลยว่ะไอ้เคคุสึงิเนี่ย เฮ้ยยังไม่จบเว้ยขอสู้ก็เงินสด100 บาท20 รางวัลแล้วก็ ทุก ID ที่เข้าร่วมจะได้เป็นคูณ205 อัน แล้วก็ยา5 สีอย่างละ10 ขวดรอบไหมมีหนึ่งหนึ่งรอบแม่นี่เดี๋ยวผมเป็น ไอ้นี่ให้เลย เดี๋ยวเอารายชื่อไหนก็มาเลยหนึ่งหนึ่งนอกรอบอ่ะ ไม่เอาหรอ ขอบคุณสำหรับไลน์นะครับ ขอบคุณ ขอด้วย ผมขอด้วย เฮ้ยผมมีบัฟไฟนะ ผมมีบัฟไฟนะ บิงซู เฮ้ยวันนี้บิงซูมาเล่นเหรอวะ บวก7บวก7 186โอ้ยกเซตเหรอวะ มีด 3 2 3 3ได้เป็นของคุณไอเวนนะครับผม ไอ้เคคือสุงี้ ไอ้หน้าแมวเอ้ยมาหล่อยฆ่ากูอีก ฉันเลวจริงๆว่ะ ไอเทมตัวเนี้ยเนี่ย ของกิจกรรมเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานซืนอ่ะ เนี่ยวันที่25แล้วก็26อ่ะ เขาเขียนว่าสุ่มแจกแต่เขาไม่ได้พิมพ์ว่า ได้จากการต้องฆ่า 2นะครับผม ไปครับผม ใครยังไม่มีไฟล์ฟินไฟล์ก้อนก็นี่เนี่ย ได้จากกิจกรรมนี่แหละ เตรียมตัว เป็นของคุณ นัท ครับผม คุณอดิศักดิ์นะครับผมบูอีเกิลตัวที่4บูอีเกิลตัวที่5นะครับผมไปเอ้ย ของรางวัลกิจกรรม like and share นะครับผม ก็ตามคันนี้ นี่ มันดับได้ไงวะ ใครมันเตะปลั๊กไว้เคียทีมงานคนไหนกูเดินมาเตะปลั๊กกูจะตัดขาทิ้งนะ หาย
แม่
ไปบอลเลยเข้านายเลยชิดนายเลย ผมไม่มีพระมานะพระยืนเมืองเลย เป็นชวนใครวะเป็นผมเหรอ เป็นผมไม่ อาจารย์ชวนผมมาไหมเนี่ย ตีนึงเนี่ยมา เอาเหี้ยมาไงเลยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเอาเฮ้ยยังสู้เว้ยสู้เว็บ2มาครับเว็บ ไอ้เคคือสุงี้ ไอ้หน้าแมวเอ้ยมาหล่อยฆ่ากูอีก ฉันเลวจริงๆว่ะ ไอเทมตัวเนี้ยเนี่ย รอเลยรอเลย ครับผม เอาทางฝั่งไอเทลครับหวดกันตรงนี้จริงด้วยครับผมจังหวะนี้ เหมือนทางเทเลเหมือนจะมีตัวบอทอยู่รู้นะครับว่าทางไหนที่ทีมโลไปแล้วผมต้องมาจับรางวัลให้เซิร์ฟให้กิวให้ทีมงาน ไหนชื่อผมไม่เคยจะได้100 บาทคนนี้ครับผมเป็นของคุณอะไรไม่รู้ เพื่อความโปร่งใสของประชาชน เสียดายใช่ครับอ๋อโอเคเดี๋ยวก็มีอีก เฮ้ยคุณเต้ยทำไลฟ์แชร์ยังอ่ะพรุ่งนี้เขาจับไลฟ์แชร์นะ พรุ่งนี้เขามีกิจกรรม เสมอนะครับ1-1จังหวะนี้เหยียด W ไหม เอ๊ะ ขอแป๊บ เรียบร้อยฮะเฮียเอายัง อ้าวกูว่ากูจะส่องของซะหน่อย โอ้ มันน่าจะไปรวมมาใหม่ว่ามึงหลอนนะครับผม ผมเห็นตัวของคุณเดททอยอะ เดททอยอยู่ตรงนี้แต่ผมอยู่มุมนี้นะจังหวะเมื่อกี้ผมอยู่มุมนี้นะ ผมอยู่มุมนี้ใช่ไหมได้แล้วคุณเดททอยน่าจะอยู่แถวๆน่ะไอ้ถุงแดงตรงนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยจังหวะตัว ถึงได้ถามตลอดนะว่าเอาชื่อจากคนฆ่าหรือคนร่วม ผมก็ไม่รู้ ดวลกับตีใครวะเนี่ยเคคุสึนะครับผมเคคุสึ แม่ชีโยกเหมือนจะไม่อยู่นะครับยืนเฉยนะครับผมแล้วก็กูว่ามึงหลอนเดททอย ไปไหนแล้ว ผมไม่น่าจะมีว่ะธาตุไฟอ่ะแต่ธาตุไม้ไม่แน่ว่ะ ธาตุไม้ต้องเข้าไปดู เดี๋ยวดูแป๊บ สวัสดีคุณไผ่ด้วยนะครับ ดู เฮ้ยโอ้โหมีใครจะแว้นกับพวกพี่ครับผม ไปครับ เฮ้ย เฮ้ยอัพ อัพไอจีเลยอะ เล่นสายแบบ พักผ่อนนอนได้ทีมงานเป็นห่วง เขาขอวิ่งเซิร์ฟแป๊บนึง บูอายมีปันสุกอะไรประมาณเนี้ยคน ให้แบบว่าผู้เล่นจะได้รู้ว่าบูอายมีปันสุกอะไรประมาณนี้ <laughs> งงว่ะ คัดเมื่อกี้นี้สองแก๊งไปตั้งตี้กันมาใหม่เลย สองแก๊งไปตั้งตี้กันมาใหม่เลยสองแก๊งอ่ะ 1-1นอก ตี้นะครับผมวันนี้เทเลก็มาสองตี้ครับชนสองตี้ตี้สองตี้ชนกันนะ อาจจะเกินนิดหน่อยสองตี้วันนี้ มันว่ะวันนี้มันบอกเลยมันจัด ห้องใหญ่ เข้าไปซอยกันแหละเราบอดในซอย โอเค คุณสมกรแชร์ลงกลุ่มหน่อยดิ คุณสมกรแชร์ลงกลุ่มหน่อยดิ สวัสดีคนดูนะครับ นี่คือจอมยุทธเด้ครับผมนี่อยู่กับผม ก็ มีทั้งหมด39รายชื่อนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ พลังชีวิต300นี่คอร์สฉันอ้าวเฮียออกเฉย ทีมงานหนีกูทีมงานเบ้ากูเฉย คลิกขวายังค้างเลยอ่ะ งงว่ะคืออะไรวะ ของชิ้นละ4ไอ79,000ครับผมก็ เดี๋ยวทักทายก่อน สวัสดีครับ ทุกคน แสดงว่า cooldown ไวแสดงว่า cooldown ไวแบบว่ามันสุ่มใช่ไหมล่ะมันสุ่มแต่ถ้าติดขึ้นมาก็คือตายเลยอะไรแบบนี้ คือมันสุ่ม เฮ้ยคุณสุปกรณ์ได้เชื่อผมดิคุณสุปกรณ์ดวงดีครับผมเชื่อผมดิคุณสุปกรณ์ได้ผมว่าคุณสุปกรณ์ได้ครับ คนที่สี่นะครับเป็นของคุณบิลลี่นะครับผม ตรงนี้น่าจะหลุด